สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ท่องเที่ยวทั่วไทยจะพาทุกท่านมาเที่ยวชม วัดเจ็ดยอด โบราณสถานที่เก่าแก่ และมีความสำคัญทางพระพุทธศาสนาของประเทศไทย เป็นสถานที่ที่เคยมีการประชุมสังคายนาพระไตรปิฎกครั้งที่แปดของโลก เป็นวัดประจำปีของคนเกิดปีมะเสงหรือปีงูเล็กตามความเชื่อของชาวล้านนา เป็นวัดที่มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศได้เข้ามาเที่ยวชมกันอย่างมากมายในทุกๆวัน เชิญรับชมได้เลยครับ วัดเจ็ดยอด หรือวัดโพธารามมหาวิหาร ตั้งอยู่เลขที่ เก้าสิบ ถนนซุปเปอร์ไฮเวย์ สายเชียงใหม่ลำปาง หมู่ที่สอง ตำบลช้างเผือก อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ อยู่นอกกำแพงเมืองเชียงใหม่ ออกไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ มีเนื้อที่ สามสิบเจ็ด ไร่ สามงาน หกสิบเอ็ด ตารางวา วัดเจ็ดยอดได้รับการประกาศเป็นโบราณสถานสำหรับชาติ ตามประกาศในราชกิจจานุเบกษา เล่ม ห้าสิบสอง ตอน ยี่สิบห้า วันที่ แปด มีนาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด พร้อมกับวัดอีกหลายแห่งในจังหวัดเชียงใหม่ ตามประวัติพระเจ้าตีโลกราชโปรดให้สร้างขึ้นในปีพศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด พระองค์โปรดให้ช่างไปถ่ายแบบมาจากวิหารมหาโพธิ์ที่พุทธคยาในประเทศอินเดีย สันนิษฐานว่าเพื่อเป็นการฉลองพระพุทธศาสนาครบ สองพัน ปี อันเป็นการจำลองสถานที่ตรัสรู้มาไว้ในดินแดนล้านนา และเพื่อเป็นที่จำพรรษาของ มหาเถระอุดมปัญญาที่เดินทางกลับมาจากลังกา พระองค์โปรดให้ปลูกต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่นำมาด้วยในครั้งนั้น วัดนี้จึงมีชื่อว่าวัดมหาโพธาราม และโปรดให้สร้างสัตตมหาสถาน หมายถึงสถานที่สำคัญเจ็ดแห่ง ที่พระพุทธเจ้าเสด็จประทับเสวยวิมุตติสุข หลังจากได้ตรัสรู้ธรรมวิเศษแล้วแห่งละหนึ่งสัปดาห์ รวม สี่สิบเก้า วัน เพื่อพิจารณาพระโพธิญาณที่ได้ตรัสรู้นั้นให้แน่พระทัย วัดมหาโพธาราม ยังเป็นสถานที่ทำสังคายนาพระไตรปิฎกครั้งที่แปดในสมัยของพระเจ้าติโลกราชเมื่อปีพศ สองพันยี่สิบ นับเป็นครั้งแรกในดินแดนไทย มหาเจดีย์เจ็ดยอด พระเจ้าตีโลกราชโปรดให้สีหโคตเสนาบดีหรือหมื่นด้ามพลาคตเดินทางไปยังประเทศอินเดียเพื่อจำลองออกแบบรูปแบบเจดีย์และสัตตมหาสถานเจดีย์ซึ่งมีความเกี่ยวเนื่องกับพระพุทธองค์โดยตรง เพื่อระลึกถึงการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า มาทรงสร้างณบริเวณวัดนี้โดยมีโพธิบัลลังก์เป็นศูนย์กลาง พระเจดีย์นี้มีสถาปัตยกรรมที่แปลกตาไปจากพระเจดีย์อื่นทั่วไป ตรงที่มีฐานเป็นทรงสี่เหลี่ยมพื้นผ้า มียอดเจ็ดยอด ผนังวิหารประดับด้วย รูปเทวดาปูนปั้นอันหมายถึงเทพชุมนุมในคราวที่พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้ ปรากฏทวยเทพจากหมื่นจักรวาล ลงมาแสดงความยินดีพร้อมดอกไม้ทิพย์โปรยปลายลงมา ลักษณะทางศิลปกรรมเครื่องทรงเทวดาได้รับอิทธิพลมาจากศิลปะลังกา ส่วนลวดลายดอกไม้ร่วงเป็นอิทธิพลจากศิลปะจีน รูปแบบแผนผังและศิลปกรรม วิหารมหาโพธิ์ของวัดเจ็ดยอด มีลักษณะเดียวกับวิหารมหาโพธิ์ที่พุทธคยาในประเทศอินเดีย คือมีวิหารต้นพระศรีมหาโพธิ์และมีสัตตมหาสถานตามตำแหน่งเดียวกัน ส่วนรูปแบบอาคารเป็นกลุ่มศิขระศิลปะอินเดียสมัยคุปตะและปาละ เนื่องจากพระเจดีย์เจ็ดยอดเป็นพระธาตุประจำปีเกิดของคนเกิดปีมะเสง จึงทำให้ด้านฐานองค์พระเจดีย์เต็มไปด้วยรูปปั้นงูเล็กส่วนมากเป็นงูเห่าที่มีผู้นำมาถวายแก้บน โดยที่พระเจดีย์พุทธคยาที่จำลองมานั้น มียอดเจ็ดยอด ชาวบ้านจึงเรียกว่า วัดเจดีย์เจ็ดยอดหรือวัดเจ็ดยอดตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ภายในวัดแห่งนี้ยังปรากฏงานศิลปกรรมที่สำคัญที่สร้างขึ้นในภายหลังเช่น เจดีย์พระเจ้าติโลกราช ด้านหน้าองค์พระเจดีย์เป็นที่ประดิษฐานพระบรมราชานุสาวรีย์พระเจ้าติโลกราช เจดีย์องค์นี้พระยอดเชียงรายพระราชนัดดาทรงสร้างขึ้นเพื่อบรรจุอัฐิของพระราชอัยกา มีลักษณะเป็นเจดีย์ทรงปราสาทมีซุ้มจรนำ ประดิษฐานพระพุทธรูปทั้งสี่ด้าน แต่ปัจจุบันนี้ เหลืออยู่เพียงด้านหลังหนึ่งองค์เป็นพระพุทธรูปปูนปั้น ปางมารวิชัย และมีส่วนยอดเป็นระฆังกลม ถือว่าเป็นต้นแบบกับเจดีย์องค์อื่นๆในเมืองเชียงใหม่ในระยะต่อมา มณฑปพระแก่นจันทร์ พระแก่นจันทร์แดงเป็นพระพุทธรูปสำคัญองค์หนึ่งของล้านนา พระเมืองแก้วทรงอัญเชิญมาจากวัดบุพาราม หรือวัดสวนดอก และทรงให้ประดิษฐานไว้ในมณฑปหลังนี้ ซึ่งยังคงมีลวดลายประดับอย่างสวยงาม ทั้งเทวดา ดอกไม้ ก้านไม้ มณฑปหลังนี้ถือว่าเป็นตัวอย่างของมณฑปหรือซุ้มปราสาทที่นิยมสร้างในระยะต่อมาของล้านนา ซุ้มประตูโขง เป็นซุ้มประตูทางเข้าวัดที่เป็นทรงปราสาทแบบศิลปะล้านนา ส่วนสำคัญคือมีเรือนและมีหลังคาซ้อนชั้น แต่ปัจจุบันได้ปรักหักพังไปแล้ว ที่เรือนและเสาติดผนัง ประดับลวดลายกาบบน กาบล่าง และลายประจำยามรัดอก เรียกว่าลายเครือล้านนา โดยมีกรอบหยักโค้ง ภายในเป็นลายดอก ก้านและใบของดอกโบตันที่ได้รับอิทธิพลมาจากศิลปะจีน มีประตูเป็นไม้จำนวนสองบาน จากรูปแบบประตูโค้งและลวดลาย ใกล้เคียงกับกูพระแก่นจันทร์ จึงน่าจะสร้างขึ้นในคราวเดียวกัน ในราวกลางพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มหาวิหารเป็นโบราณสถานที่มีความสำคัญยิ่งในวัดนี้ สมเด็จพระเจ้าติโลกราชโปรดให้ใช้เป็นสถานที่ประชุม พระมหาเถระทั่วอาณาจักรล้านนาไทย ในการทำสังคายนาพระไตรปิฎก นับเป็นอัฐมสังคายนาครั้งที่แปดของโลก มหาวิหารแห่งนี้ได้รับการสถาปนาขึ้นเมื่อปีพศสองพันยี่สิบ พระอุโบสถเป็นอุโบสถหลังแรกของวัดเจ็ดยอด พระเมืองแก้ว พระราชาธิบดีลำดับที่สิบสองแห่งราชวงศ์มังราย ทรงเป็นพระราชนัดดาในสมเด็จพระเจ้าติโลกราช โปรดให้สร้างขึ้นตรงบริเวณที่ถวายพระเพลิงพระศพพระเจ้ายอดเชียงราย พระราชบิดาของพระองค์ในวัดนี้เมื่อปีพศ สองพันสี่สิบห้า สัตตมหาสถาน คือสถานสำคัญเจ็ดแห่งที่พระพุทธเจ้าเสด็จประทับเสวยวิมุตติสุข หลังจากได้ตรัสรู้ธรรมวิเศษแล้ว เป็นเวลาแห่งละหนึ่งสัปดาห์ โพธิบัลลังก์ สัตตมหาสถานในสัปดาห์ที่หนึ่ง สถานที่พระพุทธเจ้าทรงประทับนั่งขัดสมาธิ ณ ควงไม้ศรีมหาโพธิ์ด้านทิศตะวันออก ทรงตั้งวิริยาธิษฐานปฏิญาณพระองค์ว่า ตราบใดที่ยังไม่บรรลุพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเพียงใด ก็จะไม่ลุกขึ้นเพียงนั้น แม้มังสะและโลหิตจะเหือดแห้งสูญสิ้นไป จะคงเหลืออยู่แต่หนัง เส้นเอ็นก็ตามทีเถิด ภายหลังพระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้ว ทรงประทับเสวยวิมุตติสุข ภายใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์เป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ นับเป็นสัปดาห์แรก อนิมิสเจดีย์ สัตตมหาสถานในสัปดาห์ที่สอง สถานที่พระพุทธเจ้าเสด็จประทับยืน ทอดพระเนตรแลดูบัลลังก์และต้นโพธิ์อันเป็นที่บรรลุผลแห่งบารมีทั้งหลายที่ทรงบำเพ็ญมาสี่อสงไขยแสนกัป ทรงยับยั้งโดยไม่กระพริบพระเนตรตลอดหนึ่งสัปดาห์ รัตนจงกรมเจดีย์ สัตตมหาสถานในสัปดาห์ที่สาม สถานที่พระพุทธเจ้าประทับยืน และทรงเนรมิตที่จงกรมขึ้น ระหว่างต้นมหาโพธิ์กับอนิมิสเจดีย์ และเสด็จจงกรมเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ ภายหลังการตรัสรู้ พระพุทธองค์ทรงทราบข้อกังขาของเทพพยดาบางจำพวกว่า พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้จริงหรือไม่ พระพุทธองค์จึงทรงกระทำปาฏิหาริย์เนรมิตรัตนจงกรมในอากาศ และเสด็จพุทธดำเนินในจงกรม เรียกว่ารัตนจงกรมเจดีย์ รัตนจงกรม เป็นอาคารยกเป็นแท่นขึ้นมาตามแนวยาวในผังหกเหลี่ยม ไม่มีสิ่งปลูกสร้างใดๆ ลักษณะของฐานดังกล่าวนี้ พบรูปแบบและตำแหน่งเดียวกับที่พบที่วิหารพุทธคยาในประเทศอินเดีย รัตนคระเจดีย์ สัตตมหาสถานในสัปดาห์ที่สี่ สถานที่พระพุทธเจ้าประทับในเรือนแก้ว อยู่ทางทิศพายัพแห่งต้นศรีมหาโพธิ์ พิจารณาพระอภิธรรมตลอดหนึ่งสัปดาห์ ซึ่งเทวดาได้เนรมิตเรือนแก้วถวายแด่พระพุทธองค์ เพื่อทรงพิจารณาพระอภิธรรมเมื่อครบกำหนดแล้ว จึงเกิดพระรัศมีแผ่ซ่านออกจากพระวรกาย สถานที่นี้จึงเรียกว่า รัตนคละเจดีย์ พระพุทธรูปแสดงด้วยปางมารวิชัย หรือปางสมาธิ สภาพปัจจุบัน รัตนคละเจดีย์เหลือเพียงส่วนฐานในผังยกเกต และบางส่วนของเรือนธาตุที่มีจรนำ หรือน่าจะเป็นเจดีย์ทรงปราสาทยอดแบบล้านนา อาชปาลนิโครธ สถานที่พระพุทธเจ้าเสด็จไปประทับใต้ร่มไม้ไทร โดยมีชื่อว่าอาชปาลนิโครธ อันเป็นที่อาศัยของคนเลี้ยงแพะ และเป็นสถานที่พระพุทธเจ้าทรงชนะมาร ทรงถูกธิดาทั้งสามของพระยามารวัสตี ชายกริยาอิทธิสตรียั่วพระพุทธองค์ให้หลง แต่ไม่สำเร็จ พระพุทธองค์ไม่สนใจ ทรงขับไล่พระธิดาทั้งสามออกไปเสีย สามุจริน สัตตมหาสถานในสัปดาห์ที่หก พระพุทธเจ้าเสด็จประทับนั่งขัดสมาธิ ภายใต้ร่มไม้จิก โดยมีชื่อว่ามุจลิน ทางทิศอาคเนย์แห่งต้นมหาโพธิ์ ตอนนั้นเกิดฝนตกลงมาเป็นเวลาเจ็ดวัน มีฝนตกตลอด พระยานาคตนหนึ่งมีนามว่าพระยามุจลินนาคราช เกิดความเลื่อมใสจึงแผ่พังพานป้องพระพุทธเจ้าทั้งเจ็ดวัน เมื่อฝนหยุดตก พระยานาคคลายขนด จำแรงกายมาเป็นมานพเข้าไปถวายอัญชลีเฉพาะพระพักตร์แล้วจากไป สมุจลิน อยู่ด้านหน้าของมณฑปซึ่งเป็นอาคารก่ออิฐถือปูน โดยรูปแบบอาคารจัดเป็นงานศิลปกรรม ในสมัยพระเจ้าตีโลกราช ลักษณะเป็นห้องสี่เหลี่ยม ภายในประดิษฐานพระพุทธรูปปางนาคปรก ตรงตามพุทธประวัติในตอนนี้ ราชยตนะ หรือกู่แก้ว สัตตมหาสถานในสัปดาห์ที่เจ็ด ข้อสันนิษฐานที่หนึ่งเชื่อว่ากู่แก้วน่าจะเป็นกู่บรรจุอัฐิพระเมกุติ พระมหากษัตริย์องค์สุดท้ายของอาณาจักรล้านนา ข้อสันนิษฐานที่สอง น่าจะเป็น ราชายตนะสัตตมหาสถานในสัปดาห์ที่เจ็ด เพราะโดยตำแหน่งตรงตามที่กล่าวว่าอยู่ทางทิศใต้ของพระศรีมหาโพธิ์และอยู่ด้านทิศตะวันออกของสมุจลิน ตรงตามแผนผังและข้อสันนิษฐานของ วิหารมหาโพธิ์ในประเทศอินเดีย ราชยตนะเป็นสถานที่ที่พระพุทธเจ้าประทับนั่งเสวยวิมุตติสุขใต้ต้นเกตเป็นเวลาเจ็ดวัน พ่อค้าสองคนเดินทางผ่านมา ชื่อตปุสะและภัลลิกะ ได้นำข้าวสัตตุมาถวาย พ่อค้าทั้งสองจึงได้เป็น ประถมอุบาสก วิหารพระเจ้าเจ็ดร้อยปี ภายในประดิษฐานพระเจ้าเจ็ดร้อยปีศรีเมืองเชียงใหม่ นามว่าพระพุทธชัยมงคลสิทธิเทพมหามณี พระพุทธรูปไม้ตะเคียนพันปี ซึ่งขณะนี้ยังไม่ได้เปิดให้เข้าชม อนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัย ครูบาศรีวิชัยเป็นพระเถระชาวจังหวัดลำพูน ผู้มีบทบาทสำคัญในการสร้างและบูรณะพุทธศาสนสถานหลายแห่งทั่วภาคเหนือของประเทศไทย จนได้รับการขนานนามว่าตนบุญแห่งล้านนา ซึ่งในวัดต่างๆหลายวัดในทางภาคเหนือส่วนมากก็จะมีรูปปั้นหรือรูปหล่อของพระครูบาศรีวิชัยไว้กราบไหว้สักการบูชา เพื่อระลึกถึงคุณงามความดีของท่าน วิหารพระพุทธบาทสี่รอย เป็นที่ประดิษฐานรอยพระพุทธบาทของพระพุทธเจ้าทั้งสี่พระองค์ คือพระพุทธเจ้ากกุสันทะ พระพุทธเจ้าโกนาคมนะ พระพุทธเจ้ากัสสปะ และพระพุทธเจ้าโคตมะ องค์ปัจจุบัน ที่จำลองมาจากวัดพระพุทธบาทสี่รอย อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ นอกจากนี้ภายในวัดยังมีสิ่งก่อสร้างที่สำคัญอื่นๆให้ท่านได้รับชมอีก ขอเชิญรับชมสภาพและบรรยากาศทั่วไปของวัดครับ ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมมาจนถึงช่วงสุดท้ายของรายการ โอกาสหน้าพบกันใหม่ จะได้นำเรื่องราวของวัดโบราณ วัดสวยวัดดัง และเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยว มาให้ท่านได้รับชมและรับฟังกันอีกนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ